จะออกอ่ะ
เก๋ดู
ไปโลกว่าจะตก
เก๋ดู ไอ้เบลแลกรถกันไอ้สัตว์เอ้ย ถือว่าผิดแบบไอ้เหี้ย กูไม่ซื้อแบบนี้เนี่ยรถอะ รัก ริกกี้รักกา กูงี้น่าเอาคันเล็กมา150ไอ้เหี้ยเอ้ยคันนี้มามันไม่ใช่อะ
อัดไว้เวลาเกิดอะไรมีพยานหลักฐาน เดี๋ยวอ่ะพี่เชม ใช่เหรอไม่มีคนอ่ะ
ไม่ได้เอา คันเบ็ดมาไอ้เหี้ย คันเบ็ดเล็กที่มัน300 บาทที่มันพกพาได้อะเฮ้ยเดี๋ยวด้วย
พี่ยังจะหิวมีเวลาตกอีกเหรอ
โอ้โหเหี้ยอย่างเงี้ยในช่วงกลางสัตว์ไทย
เชม เป็นคนวิบากอ่ะบอกให้
อ๋อโอ้ย
ถ้าเป็นผมนะมีกิ้งเมื่อกี้
มึงเอามือปัดซ้ายหน่อยดิ
ฮะ
ปัดซ้ายแบบจ๋าเลยนะเห็นไหมเห็นไหม ขับรถลำบากเหลือเกิน โอ้โหหัวหมกแม่งมาโอ้โห
เกกูวางแล้วเว้ย
เอามาด้วยดิ
พ่อมึงอะ
เอาไปได้ฮะ
มึงมาดูก่อน
มันเละแล้วอะ
เมื่อวานอะไรมากไอ้สัส
<laughs> เอาไปด้วยวางไว้ตรงนี้เอาไปข้างในแล้วไปไหว้เจ้าที่เอา
มันเละแล้ว
ไป
ไป
จ๋าประคองมันดีๆหน่อย เนี่ยถือไปอย่างเงี้ยโอเค
ไปเลย เหี้ยทางแม่งวิบากว่ะ
ไม่เข้าใจเลยจริงๆอ่ะ
มีบ้านคนไหม
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยใครมึงไหว้เจ้าที่นะ
You gonna break my heart. You're gonna tear it apart. No matter what you do, I still be there for you. And when you call my name.